มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาพับกุหลาบเมาะลำเลิงกันเด้อจ้าใส่ริบบิ้นความยาว40เซนจากนั้นให้พับลงมา15เซน นี่ค่ะให้เหลือไว้ประมาณ นิดนึงเด้อจ้าปลายมันนะจ้าให้เลื่อมกันประมาณนิดนึงค่ะ พลิกริบบิ้นกลับด้าน รอบนี้เราจะใส่เส้นยาวอยู่ข้างบนจ้า เส้นสั้นอยู่ข้างล่าง ขึ้นฐานสี่แล้วก็หาเหรียญมาใส่ พับเส้นยาวลงมา พับสานไขว้กันไปทั้ง4เส้น เส้นสุดท้ายสอดเก็บ คลิปนี้เป็นของคนถนัดซ้ายเด้อจ้าคนถนัดขวาก็อยู่นำกันซะก่อนเด้ออย่าฟ้าวถิ่มกันเด้อจ้า พับเส้นยาว สอดทั้ง4เส้นเลยจ้า หลังจากครบ4เส้นแล้วก็ บีบให้แน่นค่ะ นี่ค่ะบีบให้แน่นพลิกกลับด้าน ต่อไปสิมาขึ้นดอกกันเด้อจ้า เริ่มจากการขึ้นฐาน พับลงมา แล้วก็พลิกไปข้างหลังกดให้ริบบิ้นหักเลยจ้าแล้วก็สอดใต้ฐาน นี่ค่ะพับริบบิ้นลงมา พับกลับหลัง แล้วก็สอดใต้ฐาน เฮ็ดไปให้ครบทั้ง4เส้น ดอกนี้มีชื่อว่ากุหลาบเมาะลำเลิงเด้อจ้า หลังจากนั้นมาขึ้นดอกกันจ้าโดยพลิกริบบิ้นไปข้างหลัง พลิกริบบิ้นให้เป็นลักษณะกลวยๆแล้วก็สอดใต้ฐาน นี่ค่ะเส้นที่อยู่ข้างบนพลิกริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็พลิกลักษณะแบบนี้จ้าให้เป็นกลวยแหลมๆแบบนี้ค่ะแล้วก็สอดใต้ฐาน นี่ค่ะ เฮ็ดไปให้ครบทั้ง4เส้น จัดระเบียบให้ดีเด้อจ้าอย่าให้ริบบิ้นพับหรือว่าอย่าให้ริบบิ้นหักเด้อจ้าเดี๋ยวมันจะบ่สวย เฮาดึงให้แน่นได้แต่ว่าอย่าดึงแน่นคักจ้าเดี๋ยวริบบิ้นมันจะพับจ้า หลังจากครบทั้ง4เส้นแล้ว เส้นยาวที่อยู่ข้างนอกนี่จ้า เฮาจะใช้การ พลิกไปข้างหลังพลิกริบบิ้นกลับมาแล้วก็สอดใต้ฐาน นี่ค่ะ พลิกไปข้างหลัง พลิกกลับมาแล้วก็สอดใต้ฐาน เฮ็ดให้ครบทั้ง4เส้น การพับก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ละจ้า พลิกไปข้างหลัง พลิกกลับมาแล้วก็สอดใต้ฐาน นี่ค่ะ เบิ่งชัดๆเด้อจ้า เราดึงให้กระชับพอจ้า อย่าดึงแน่น ถ้าดึงแน่นเดี๋ยวริบบิ้นมันจะพับจ้า แล้วดอกมันจะบ่ฟู จากนั้นหากรรไกรมาตัดเส้นสั้นออกค่ะ เส้นสั้นหรือเส้นที่อยู่ข้างบนนี่เด้อจ้า นี่ค่ะ ตัดออกเลยค่ะ แต่ว่าก็ระมัดระวังเด้อจ้า เพราะว่ามันสิไปโดนเส้นข้างล่าง เดี๋ยวมันจะขาดไปนำกันค่ะ ตอนตัดเราสามารถรวบริบบิ้นเส้นยาวไว้ได้จ้า แล้วก็ค่อยตัด หลังจากนั้นเส้นยาวนี่ค่ะ โค้งเข้ามาสอดใต้ฐานที่เป็นกีบแหลมๆนี่ค่ะ โค้งเข้ามาเลยจ้า แล้วก็สอดใต้ฐาน มันจะมีช่องให้เราสอดอยู่จ้า ตรงช่องระหว่างกีบนะคะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้น สอดไปเลยจ้า มันจะมีช่องให้สอดอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ผู้ใดสอดยากก็สามารถใช้แหนบหรือว่าอุปกรณ์คีบซอยได้จ้า นี่ค่ะ ลักษณะก็สิได้แบบนี้ละจ้า กุหลาบเมาะลำเลิง ต่อไปก็จะหาอุปกรณ์มาตัดก่อนเด้อจ้า เราจะตัดจ้ำเลยจ้ารอบนี้ นี่ค่ะ ใช้กรรไกรแบบใดก็ได้จ้า จะเป็นซิกแซกหรือว่ากรรไกรโค้ง กรรไกรตรงก็ได้ แล้วแต่เรามีจ้า ตัดเสร็จแล้วสิหาอุปกรณ์มาตกแต่งชิ้นงานเด้อจ้า กะทากาวแล้วก็ใส่ลูกปัดจ้า ลูกปัดสีทองขนาด 6 มิล นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า กุหลาบเมาะลำเลิง น่ารักน่ารักเลยค่ะ รูปแบบก็สิเป็นแบบนี้ละจ้า